คุณเคยประสบปัญหาในการใช้ตู้เซฟไหม เปิดก็ยาก จำรหัสไม่ได้ เสี่ยงถูกแอบจำรหัสอีก แต่ถ้ามีตู้เซฟที่ใช้ลายนิ้วมือในการเปิดได้ล่ะ จะสะดวกขนาดไหน ชัวร์เฟอร์นิเจอร์เรามีตู้เซฟอิเล็กทรอนิกส์รุ่น ES925 ที่มาพร้อมกับขนาดกระทัดรัด หน้ากว้าง 35 และสูง 25 เซนติเมตร จึงสามารถวางหรือยึดติดผนังได้ทุกมุมของบ้านเพราะมีรูและพุกยึดผนังให้พร้อม ด้านในมีแผ่นชั้นวางของและพรมช่วยลดการกระแทกให้กับของมีค่า หน้าจอแสดงผล LED มองเห็นได้อย่างชัดเจน สามารถตั้งรหัสได้ 3-8 หลัก และตั้งได้ถึง 2 ชุด ทั้งรหัสผู้ใช้และรหัสแอดมิน ที่สำคัญเลยก็คือระบบสแกนลายนิ้วมือที่สามารถบันทึกได้ถึง 50 ลายนิ้วมือ เพียงแค่แตะก็เปิดได้อย่างง่ายดาย มีฟังก์ชันในการแจ้งเตือนถ้าถูกทุบหรือเขย่า ซึ่งฟังก์ชันทั้งหมดนี้ใช้แบตเตอรี่ 2A แค่ 4 ก้อนเท่านั้น มีกุญแจสำรองและอุปกรณ์เสริม power supply ใช้ในกรณีที่แบตเตอรี่หมด สินค้ารับประกัน 1 ปีมีบริการหลังการขายดูแลตลอดอายุการใช้งาน เปลี่ยนชีวิตให้ง่ายแต่ยังปลอดภัยด้วยตู้เซฟนิรภัยรุ่น ES925 จากชัวร์เฟอร์นิเจอร์ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ มั่นใจคุณภาพ มั่นใจชัวร์